สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ฟิลอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จะพาไปดูบรรยากาศของการรับรถวันนี้นะครับจะไปดูกันว่ารถวันนี้จะปล่อยเป็นอะไรโอ้ยตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแทนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันด้วยโอ้โหโบแดงมากเลย สวยมาก ใช่นะครับผม
สีนี่หา
นี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมนี่คือ
ของใหม่
เจ้าของใหม่นี่ สุดยอดไปเลยนะครับผมและช่วงนี้นะครับฟิลขออนุญาตมาฝั่งนี้นะครับนี่ขออนุญาตสัมภาษณ์รู้สึกตื่นเต้นมาตั้งแต่ข้างในแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตสอบถามพี่อะไรนะฮะ
เจี๊ยบครับผม
พี่เจี๊ยบกับพี่
ครับ
กิ่งค่ะ
เจี๊ยบกับพี่กิ่งนะครับวันนี้อยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ซึ่งวันนี้บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆเลยนะฮะกับ Honda โอ้โหนะครับทีมงานของเราเหมือนเตรียมกันมาสุดยอดมากเลยนะฮะโอเควันนี้นะครับอยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์ที่หนึ่งนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนดีกว่านะว่าตื่นเต้นไหมฮะสำหรับวันนี้
ตื่นเต้นครับผม
นี
ขับ CR-V รถในฝันครับรถในฝันของภรรยา
่ รถในฝัน นี่นะครับหมายถึงว่าวันนี้ได้โปรโมชั่นสุดพิเศษของเราประจำเดือนด้วยไหม เพราะว่า นี่ ขอ sound effect หน่อย โอเคนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับใครที่ออกรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับพาแฟนมาซื้อรถหรือว่าจะซื้อรถให้แฟนก็ได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับทำไมถึงเลือกซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับพี่แจ๊คถาม
ภรรยาตอบครับ
อ่ะ
เอ
ภรรยาเลือก่
พี่กิ่งครับ
อ
ครับผม
รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่มีมาตรฐานนะคะ
ครับ
ก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะจากหน้าเพจ Facebook แล้วก็คือน่าเชื่อถือก็อยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะ
นี่อยู่ที่อุบลเรานี่เองนะครับผมยังไงต้องผมบอกว่ารถสวยดูรอบคันแล้วก็ตื่นเต้นแทนนะครับตอนนี้รู้สึกขนคิงลุกเพราะว่าตื่นเต้นแทนนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ว่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
ถ้าใครสนใจก็มาดูรถได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ แนะนำครับผม
นี่
ไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจียวกับพี่กิ่งมากๆเลยนะครับที่มาเลือกใช้บริการที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ขอให้ happy ทุกเส้นทางกับ Honda CR-V ขอบคุณนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ